จัดเตรียมของที่จะใช้ในการนำรถขึ้นค่ะทุกคน เราจะต้องใช้ของพวกนี้ในการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขออนุญาตค่ะทุกคน เราจะต้องจัดทำก่อนที่เราจะนำรถข้ามฝั่ง ของพวกนี้เป็นสิ่งลี้ลับ ถ้าเราไม่เชื่อ แต่ก็อย่าลบหลู่นะคะทุกคน เราต้องทำให้ถูกตามประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เขาทำกันมาค่ะทุกคน อย่าประมาทเด็ดขาด สิ่งที่มองไม่เห็น มันก็อาจจะมีอยู่จริงค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทำให้มันถูกต้องค่ะทุกคน เราก็จะได้สบายใจ เรื่องราวอาถรรพ์ของแม่น้ำโขง เชื่อว่าทุกคนคงได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้ว แล้วเราก็ไม่อยากเจอด้วยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อโบร่ำโบราณไว้บ้างก็ดีค่ะทุกคน นอกจากจะมีน้ำที่เป็นสีสีแล้ว ก็จะมีของคาวของหวานด้วยค่ะทุกคน คำหมากคำพูกอกยาสูบ ส่วนของคาววันนี้เราได้หัวหมูหนึ่งหัวค่ะทุกคน ปกติเขาจะเป็นเหล้าไหไก่ตัว หมายความว่าหนึ่งขวดและไก่ต้มหนึ่งตัวค่ะทุกคน และก็ดอกไม้ธูปเทียน ผ่านมาก็จะเห็นน้ำโขงแห้งลงเยอะค่ะทุกคน แล้วจะมีหาดโผล่ทอดยาวมาริมชายน้ำค่ะทุกคน แล้วก็จะมีชาวสวนตั้งเครื่องสูบน้ำ คิดดูค่ะจากชายน้ำขึ้นไป กว่าจะขึ้นไปถึงสวน ต้องใช้ท่อเยอะอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน เหมือนอย่างกับคลิปที่แล้ว ที่เราถ่ายให้ดูไปแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เครื่องทำพิธีก็พร้อมแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราก็รอเรือของทีมงานค่ะทุกคนยังมาไม่ครบ ก็ต้องรอกันก่อน เราจะใช้เรือทั้งหมดหกลำค่ะทุกคน ลำที่หนึ่งใส่โรตารี่ ลำที่สองใส่ตัวตัดหญ้าค่ะทุกคน เราต้องแบ่งเรือแบ่งหน้าที่ค่ะ ว่าลำไหนจะรับภาระอะไร เราจะแบ่งให้ลงตัวค่ะทุกคน นอกจากเรือแล้ว เราก็ต้องมีทีมงาน อย่างน้อยๆก็น่าจะเกือบเกือบสิบคนค่ะทุกคน ที่จะมาช่วยยกของหนัก และก็มาช่วยต่อเรือค่ะทุกคน แล้วเราก็มาถึงท่าค่ะ ท่าตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่เราจะนำรถลง ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเรือลำไหนมาเลย ของเรามาเป็นลำแรกเลยค่ะทุกคน เพราะเราต้องเตรียมหาทุกอย่างไว้เพื่อรอ